รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาความเดือดร้อน เช่นที่พักอาศัย อาหาร ครอบครัวถูกทารุณกรรมต่างๆ ถูกแสวงหาผลประโยชน์ สามารถขอรับความช่วยเหลือจากรัฐบาลได้ วงเงินช่วยเหลือครั้งละไม่เกิน 3,000 บาท สูงสุด 3 ครั้งต่อปีนะคะ วิธีการก็คือยื่นเอกสารขอความช่วยเหลือได้ ในกรณีที่ผู้สูงอายุยื่นเอง ก็ใช้บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ กรณีบุคคลอื่น ยื่นแทนนะคะ ให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ ให้แก่ผู้ยื่นเรื่องค่ะ หากไม่มีหลักฐานนะคะ ก็ให้มีหนังสือรับรองจากทางราชการออกให้ว่าผู้สูงอายุนั้นมีถิ่นพักอยู่ในพื้นที่นั้นจริง สถานที่ขอความช่วยเหลือก็คือกรุงเทพมหานครที่กรมกิจการผู้สูงอายุ กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการสตรี และสถาบันครอบครัว กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และศูนย์ช่วยเหลือสังคม 1300 ค่ะ ในต่างจังหวัดนะคะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทั้ง 76 จังหวัดค่ะ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.thaigov.go.th